ต้อนรับครับนักกีฬาทั้ง2ทีมครับ เข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Super League ครับในศึกดิวิชั่น 6 นะฮะ น้องไอติมครับมาในเสื้อสีเขียวกางเกงขาวถุงเท้าขาวครับวันนี้พบกับทางวิเชียรสตีลแอนด์กอน ในเสื้อสีเหลืองเกงดำถุงเท้าดำครับ อย่างที่เราแจ้งไปแล้วครับชุดการแข่งขันต้องเหมือนกันทั้งทีมนะฮะ ไม่งั้นไม่สามารถลงสนามได้ครับย้ำอีกทีนึงสลับแข้งครับ ใครมีสลับแข้งครับกรรมการเช็คเจอแจกใบเหลืองได้เลยนะฮะ ก่อนเกมการแข่งขันครับตอนนั้นวิเชียรสตีลครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับแข่งไป3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1ครับมี4แต้มนะฮะ ส่วนทางด้านทีมน้องไอติมครับอยู่ในอันดับที่6ครับแข่งไป3นัดครับชนะ1แพ้2มี3คะแนนครับตามหลังอยู่1คะแนนด้วยกันนะฮะ แล้วการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ทางด้านตำรวจสปอร์ตครับไลบรารีทาวครับเรซี่ขำๆนัดดูดตาสิง SWD ประกันชีวิตครับบิ๊กแจ็คครับแรมโป้ PKA พรกิจอนันต์ และทางด้านเครื่องดื่มซันโบการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ และน้องทีมเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนในศึกดิวิชั่น 6 ครับ ในนัดโอ้โหแล้วมาลูกนี้หลอกเข้าขวา บอกว่าใน นัดที่แล้วครับทางด้านทีมน้องไอติมนั้นชนะลูกทุ่งเจริญพันธ์ 2-0 นะครับ ที่วิเชียรสตีลกรชนะ SG ทูพาร์ทมา 5-2 ครับ เก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่และเป็นชัยชนะนัดแรกของทั้งสองทีมเช่นกันนะฮะ มาที่ทางด้านน้อยติมเปิดมาทางขวาครับ มาแล้วน้อยทีมคลองบอล เข้าในมานะครับ เดิมนี้เตรียมพบกับด้านสนาม Thaitae นะครับสาขาที่3นะสาขาหัวหินนะฮะ นี่ อยู่ใกล้ๆเซินวานเลยนะครับ บริหารงานโดยอาจารย์เกมนะฮะ ส่งเกมไปคุมอยู่ที่นั่นนะครับ
โอ้ย ว่าถ้าโยกแล้วมีคนถ่ายรูปอยู่ไรวะ
ขึ้นมาตรงนี้คือหลังครับ ระวังกันนิดนึงฮะ ดูสาประตูแหมดูกล้าเคาะกันในที่แคบๆครับ เปิดมาลูกนี้ดังโอ้โหเจ้าอาร์มโดนกระแทกครับฟาวครับ กัปตันเจอกัปตันครับวันนี้ กัปปิตันนะกัปปิตัน เจ้าเก่งครับ ยืนคุมแนวรับ เหมือนจะออกมาเล่นด้านแบ็คขวาส่วนใหญ่แล้ว เดี๋ยวคงใช้เหมือนเดิมนะ เอาเจ้าก้าวครับยืนเป็นเซนเตอร์ครับ น่าจะพยายามปั้นเขาให้ยืนในตำแหน่งแนวรับแล้วนะฮะ โอ้เมื่อกี้หลุดเดี่ยวไปครับเจ้าเต้ครับ ไม่ยอมเก็บยิงนะจะไขว้ครับทำตัวเหมือนบาโลเตลลี่นะ ลูกทุ่มครับผมทางด้าน วิเชียรสตีลครับ อยู่หลังแล้วสมโพธิฮะ เปิดไม่ดีนะครับ น้องไอติมควบขึ้นมาเก่งยังได้อยู่เก่งมงคืนให้ก้าวจะปล่อยให้ประตูเล่นครับ หรือเปิดยาวครับ มงไว้ครับน้องไอติม คุณนี้มองไปทางซ้าย ขึ้นมาที่เต้ครับ เต้ของบอลอยู่ เต้ของบอลอยู่ไหลออกมาให้เก่งเอาแล้วลูกนี้ได้ตั้งป้อมลองยัดโอ้โหยังไม่เข้ากรอบครับ ยังจับเรดาร์ไม่เจอครับจะได้เจ้าเก่ง คุณพ่อลูกอ่อนนะครับ นี่เปิดมาทางซ้ายครับ
เชี่ยวลงปะไม่ลง
เสียบอลครับมาที่เก่ง เก่งเปิดนะครับ เซนเตอร์ยังมาดักไว้ บอลมาที่เต้ มีพลิกยิงนะ จังหวะที่2ของเจ้าเต้ทำไม่ดีนำสองขอบอลนิดนึงครับ
เจ็บง่ามดากว่ะ
โอ้เข้ากล้องหมดแล้ว เข้ากล้องหมดเลย เวลคาม
นี่กลับมาจากชะอำโอ๊ะ
คือไปเที่ยวชามมาโดนคนอัดตูดมา
ไม่ใช่ตอนนั่งรถไงแล้วมันนั่งแต่ทับอ่ะนั่งจะถู
ไม่ดีเหรอกระบะไม่ดีเหรอ
ไอ้ยี่ไก่ก็เป็น
เปิดขึ้นมาครับ
นั่งอัดอย่างไง
ดักไว้
ตรงกระบะใครวะ
บอลสมาคมรักธรรม ที่นึง
แผงขึ้นมาทางขวาครับโอ้โหแล้วลูกนี้คลิกมาเก่ง เก่งยังหนีบอลแรกได้บอลสองไม่ดีแล้วเสียบอลนะครับหมายเลข7สปีดขึ้นมากับตันทีม ดวลกับเก่งนี่ไม่ให้มาง่ายๆครับยังแซะกันอยู่ของบอลคืนมาที่หมายเลข2ส่งเข้าในมาที่เชี่ยวเชี่ยวเบิ้ลมาหมายเลข11ลูกนี้จิ้มขึ้นมาไม่ดีครับเคลียร์ทิ้ง9แล้วปล่อยบอลออกไปครับเอาเป็นลูกทุ่มนะทางด้าน น้องไอติม ดึงหนีสวยโอ้โหแล้วจ่ายคนละช่องมาเพื่อนครับ ถึงด้านผู้ตัดประตูแล้วแหมวันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ ทำอะไรก็ต้องคิดถึงทิศทางลมกันด้วยฮะ อย่างนี้ดึงหนีไม่ผ่านครับหมายเลข2ดักมาได้ ส่งข้างในครับโอ้โหจะพลิกไม่พ้นเดี๋ยวมาไปโดนน้องไอติมหมายเลข68เอาขวาแหมยึกยักอยู่ไม่ยิงครับกลับมาที่เชี่ยว แล้วเชี่ยวชีฟขึ้นมาเหนืองมงสกัดแล้ว9เก่งเคลียร์มาที่เต้ครับเต้สวนจังหวะเดียวกองหน้าเก็บบอลพลิกแล้วออกทางขวาไปที่หมายเลข7โอ้โหจะไขว้ให้ครับยังมาได้อยู่อาร์มแทงขึ้นมาลูกนี้จับพลิกไปต่อไม่ได้แม่แล้วล้มเอาฟาวครับลูกนี้
นี่มีคู่มันไหม อะไร
คู่ที่สองเลย
อะไร
นางนอง GW Racing
มาแล้วเหรอ
มาของว่า
แล้วมีอะไรกัน
บิ๊กแจ็คโพทอง
ไม่มีกู
คู่ที่สี่เนี่ยมันที่สุดแล้ว เคซี่แกงเรื่อยๆครับ โกวีทีเด็ดเลยอะ สงครามน้ำลาย
ให้แม่งตัดแต้มมาเลย ได้แค่พี่แกง
แล้วยิงโอ้โหไม่เข้าครับฟรีจังหวะนี้ เป็นลูกเตะมุมนะ
โอ้
โอ้โห น้องไอติมครับ
ตันทีม
กรรมการเวลาเข้าขอสักปี๊ดหนึ่งยาวๆชื่นใจหน่อย 1-0 นะ
ตันทีม
กับหมายเลข7กับตันทีมครับยิงลูกนี้ขึ้นนำแล้วฮะ 1-0 นะครับ
เนี่ยตาลูกบอลไม่ทันอีกแล้วนะ
มีท้องนี่ดิมีท้องนี่
พูดแล้วก็น่าถูกหวยเลย ที่อยากเสือกลืมเลขหนึ่งของตัวเอง ฝันว่ามาเผาสนาม Thaitae แล้วก็ใส่เสื้อเลขอะไรก็เลขนั้นเสือกแทง2กับ13 213 ลืมไปว่ามี30ด้วย
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร
เลขเสื้อไง เพราะว่ามันถ้าเกิดคนเรามันคิดอะไรมากๆมันจะฝันอย่างนั้นไง
คิดจะเผากูว่างั้น
โอ้ โห
เปิดกลับมาครับ ทางซ้ายที่หมายเลข2ถึงกลับปั๊มกันไม่ออกนะฮะ เอาเป็นลูกทุ่มครับจากด้านวิเชียรสตีล อาร์ม นะฮะ เก้าเปิดมาอาร์มครับเก็บบอลไว้อาร์มคืนกลับมาที่เก่ง ยังเซตบอลขึ้นหน้าไม่ได้นะทางด้านวิเชียรสตีลครับจังหวะนี้ เราเตะขึ้นมาจากประตู มีการขอเปลี่ยนตัวนะครับหมายเลข3ลงครับ
ชื่ออะไรวะคนเนี้ยเล่น JS ด้วย
พอเดียดแพ้
แต่ยืนในตำแหน่งแบ็คขวาหรือเปล่าฮะ เอาแล้วครับ แหวกข้างในมาสวยจะจิ้มไม่ผ่านครับ บอลด้านน้องไอติม น้องไอติมแทงขึ้นหน้ามาไม่ดีดักไว้หลบหนึ่งหลบสอง เก่งลองยิงโอ้โหยังไม่ใช่ฟอร์มเก่งของเขาครับ ลูกยิงนี่หายไปเลยฮะ
จะได้สร้างดี จะได้สร้างดี น่าตัดแต้มไม่ได้เลย
ยังจะเล็งที่หนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วนะ
เปิดมาที่เชี่ยว ชิป เก็บไว้สวยครับ โดนงัดกันอยู่เลี้ยงแล้วหนียังเอาตัวรอดได้ดี แหวกเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ประตูต้องทุบแล้วโอ้โหออกไปครับเป็นลูกเตะมุม น้องไอติมนี่ยิ่งเล่นยิ่งดีนะฮะ เปิดขึ้นมาลูกนี้ไม่แม่นครับอ้าวแล้วโอ้โหประตูอ้าวแล้วลูกนี้จ่อโอ้โหบอลแรกไม่อยู่จะไปต่อ ไม่ได้ครับจับบอลแรกไม่ดีครับ แล้วไม่ผ่านครับสวนกลับดวลเก่ง หมายเลข2ดึงกลับ ถือหลังมาที่เชี่ยว เชี่ยวเล็งแล้วเปิดไปครับเครื่องหมายการค้าเขาแล้วแม่นสุดใน28โลกครับ จับบอลไม่ดีนะ แล้วเปิดมาระดับความแม่นยังได้ไหมควบมาไม่ทันครับแม่ เปิดไม่ดีนะเก่งว่าไง ชิปเข้าไปไม่ผ่านนะ สมโพธิยังแข็งแกร่งดูโอ้โหวนออก2ตัวครับลูกนี้ แต่จ่ายไม่ดีครับมาที่อาร์ม จ่ายให้เก่งลองอีกครั้งนะฮะ จนกว่าจะสำเร็จครับ เปิดไปทางขวาหมายเลข7ควบขึ้นมาลูกนี้แม่ ไม่ทันนะครับ
ไม่ชัดอีก
ภาพผ่านจอหมดเลย กดผ่าน
เป็นบอล ทางด้านน้อยติมแย่งมาได้ครับลูกนี้ลองส่องไกลครับแม่เบาเกินไปอะ การให้เป็นลูกเตะมุมนะฮะ ยังขอเปลี่ยนตัวนะครับ หมายเลข7ออกมาครับหมายเลข55ลงไปแทนครับ จังหวะนี้พีคยิงครับ จะสวนแล้วครับ อาร์มี่มันเต้ยกมากองหน้าเก็บไว้ได้ แหวกเข้าในแหวกสองสวยลูกนี้ยังหนีอยู่แหมเสียจังหวะไปครับ เก่ง ยกมาทีหนึ่ง แล้วชิปไม่ผ่านนะติดหลัง น้องติมดักมาที่เชี่ยวเชี่ยวเดินกลับ เชี่ยวคืนหลัง ยกขึ้นมากองหน้าไม่พร้อมครับลูกนี้ครับ มัวแต่มองรองเท้าอยู่ไม่แน่ใจว่าใส่ยี่ห้ออะไรมาเตะนะครับวันนี้ จ่ายมาโดนตัด บอลอยู่ที่เต้ เอาไปลูกนี้เป็นสมโพธิครับแหวกมาไม่ผ่านครับ หาแล้วครับ สวนกลับครับสมโพธิ ออกทางขวามา เก่ง ลองเปิดขนาดมาของหน้าเก็บบอลแรกแล้วยกลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ บอกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมาก แล้วสวนขึ้นมาฮะ โอ้หมายเลข3นี่แบ็คขวาเติมเกมสนุกเลยครับ แล้วเปิดโดนโมงสกัดไว้ครับ มาที่อาร์มี่แฮมที่แฮนด์บอลนะแม่ แล้วมาครับฟรีคิกระยะนี้ครับ
อ้าว โอ้ย
เจ้าเชี่ยวมาแล้วครับ อาจารย์เกมบอกถ้าเชี่ยวยิงฟรีคิกลูกนี้เข้าจะเลี้ยงเบียร์ขวดหนึ่งนะฮะ ขวดหนึ่งเลยนะครับถ้ายิงเข้านะฮะ จังหวะแรกครับฟรีคิกของเจ้าเชี่ยวครับ เทพเจ้าฟรีคิกแห่งย่านพระราม2ครับต้องมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า
นี่ เหรียญนี้เลย
มึงว่าไหนอ้อมกำแพง
พอ
เสาแรก
ใช่
กูเอาว่าเสาไกล
ไม่
มันจะวัดใจ
โอ้โหเบียร์1
โอ้โห
ขวดจากอาจารย์เกมครับหลุดลอยไปหาเจ้าเชี่ยวครับ โอ้โหนี่ฟรีคิกเข้าไปขึ้นนำ 2-0 ครับ
แน่นอนเลย
นี่ฮะ โอ้โหเทพเจ้าฟรีคิกครับเสียไปฮะ60 บาทครับ
หาเรื่องผมเสียตังค์ครับผมไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่แน่นอนจริงฮะฟรีคิกเจ้าเชี่ยวครับ สมัยถ้าย้อนไปสัก4 ปี
11 คน
4-5 ปีที่แล้วนะมาแข่งบอล11 คนที่ Thaitae ครับ แมตช์แรกเปิดตัวแฮตทริกฟรีคิก3ลูกแล้วเดินกลับบ้านนะครับงงกันทั้งสนามฮะ จ่ายบอลพลาดครับนี่นะนี่คือสัญญาณเตือนว่าจะมาฟาวสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะเขตโทษนะครับ หลุดมาอีกแล้วน้องไอติมยิงโอ้โห แตกหน้าเข้าไปครับลูกนี้ 3-0นะแม่บอลจะไหลไหลมาเทมาเลยครับ ความจริงตอนแรกนี่ทางด้านวิเชียรสตีลเนี่ย ลูกที่เจ้าเต้เริ่มหลุดจ่อๆนี่ถ้าเป็นประตูไปเกมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นผู้เล่นหมายเลข3ที่ลงใหม่ๆแล้วกดลูกนี้ครับถือว่าเป็นคนที่ยิงได้แรงครับเต้ลองยิงดูบ้าง ไม่ได้ลุ้นครับลูกนี้ ต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมให้ได้ครับท่านวิเชียรสตีล ไหลขึ้นมาทางขวาแล้ว ไม่ทันครับตอนนั้นน้องไอติม เวลาเหลืออีก7 นาที เบาเกินไปครับลูกนี้ไถมาไม่ได้อะไรครับมาที่เต้มาขึ้นทางขวามากครับเต้ เปิดขึ้นมากองหน้าเก็บไว้ได้แล้วจะทำยังไงต่อครับ แล้วชิปเนี่ยแม่ ยังทำอะไรไม่ได้ครับเชี่ยวเปิดไปทางขวาหลุดมาอีกแล้วครับ เติมสนุกจริงครับหมายเลข3ตอนนี้คืนกลับมา เชี่ยว ไหลมาทางซ้าย ปั๊มกันสวยครับลูกนี้ ไม่ฟาวครับส่งเข้ากลางมา ออกไปทางซ้ายเติมขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้จิ้มยังได้อยู่ จ่ายมาที่เต้ เต้ออกมาลูกนี้เบอร์32คือมาเต้ครับยังครองบอลอยู่ เต้ส่งเข้ามา สมโพธเลี้ยงหนีแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้กองหน้าแม่โดนสกัดไว้ก่อนนะ เที่ยวเปิดโอ้โหลูกเดียวเลยครับ ดูวางบอลของเขาครับนี่มันซาบี้ชัดๆครับจะเปิดลูกนี้ครับเปิดไม่ดีฮะมาที่เต้ เต้เปิดไปไม่พ้นครับ เป็นบอลดองไอติมคืนหลังแล้วตอนนี้พับสนามแล้ว
แมตช์แรกๆแกไม่ค่อยยอมลงเลย เพิ่งจะมาลง
เปิดเข้ามาลูกนี้ประตูไม่พลาดครับ วางขึ้นมาเต้ เก่ง เปิดไป หลบขึ้นมาสวยครับ ไหลแล้วหลุด ยิงประตูใช้ขาเซฟครับแม่ สมโพธดักไว้ ที่หมายเลข7เปิดเข้ากลางมาเป็นบอลอยู่ที่9เก่ง อีกครั้งที่เก่งลงแต่ลูกนี้สวยครับแม่เริ่มกลับมาเข้าข้อครับ เริ่มดีขึ้นครับเจ้าเก่งครับการยิงไกลของเขาครับ เปิดมาลูกนี้โหม่งไว้ครับเชี่ยว เสียบอลเลยครับ ส่งเข้ากลางมา กลับมาที่เก่งครับเก่งว่าไง เก่งเปิดไปเสาสองลูกนี้แม่มงคืนออกมาสวยแล้วยิง โอ้โห เริ่มเซตได้บ้างแล้วทางด้านวิเชียรสตีล ถึงแรงเหลืออยู่4 นาทีครับเป็นน้องไอติมที่ออกนำอยู่3-0
คู่เนี่ย6 4สนามเดียว พรุ่งนี้ค่าชุดมาเชียร์
เชียวจ่ายไม่ดีก็ยิงเลยอย่างนี้ติดบอลครับ เป็นบอลทางด้านทีม วิเชียรสตีล9 9 9ลองยิงเลยครับลูกนี้ เข้ากรอบแต่ประตูรับไว้ได้ ประตูยังรับไม่ได้และเล่นเร็วนะครับสมโพธิ โพจิ้มมา พลิกไปต่อสวยครับลูกนี้แล้วเปิดเข้ามาจอดีดเรียบร้อยครับไล่มา1-3ครับ โอ้ต้องชมสมโพธิในการกระชากขึ้นมาลูกนี้ครับ
ไม่ใช่มั้ง ใช่ดิ โน่นตัวนู้นตัวอ้วน
ใน2 นาทีครับ
ไปดับ
เหนื่อยยังบุกต่อเนื่องครับ เชี่ยว มาลูกนี้ เปิดมาประตูไม่พลาดนะครับ ลูกนี้อาร์มเต้ ชิงไม่ดีนะครับไม่แม่นครับ โอ้โหหลบสวยครับตรงนี้ แล้วสู้หูลูกนี้เปิดสไลด์มาระวังนิดนึงนะฮะ
นี่มันกองหน้า LD ใช่ปะ ใช่เอ้ยไม่ใช่ ทีมอะไรวะ ทีมนี้เหรอ คนไหน เบอร์อะไร กองหน้า32นู่นไม่ใช่ เคยเล่น LD อยู่ไง
ดีขึ้นมาครับ ออกทางขวาครับเต้ เต้เปิดจังหวะเดียวแล้วยิงว้าวครับลูกนี้โอ้โห เสียของครับ
เคยเล่น LD ตอนนี้ผมลงไม่ได้ให้แล้ว LD
ปั่นมีไฟดับดวงหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ติด
มาดีเชียว ออกไปทางขวาน้องไอติมเชี่ยวเปิดมาลูกนี้ ถือแล้ว กินมา เสียบอลครับทางด้านวิเชียรได้ฟาวครับ ฟรีคิกครับ เปิดมา ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับเลี้ยงหนีแล้วพลิกยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับแม่ ยังเป็นบอลด้านสมโพธิครับ สมโพธิแหวกเข้าในมาต่อแม่ไม่แม่นครับ ออกไปครับ เวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก58นาที58เบาๆ
ใครมาเนี่ย ท็อปใหญ่เหรอ
โอ้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ แล้วหมดครึ่งแรกไปก่อนนะฮะทางด้านวิเชียรสตีลตามหลังอยู่1-3ครับ